วันนี้เราจะออกนอกเมือง ไปเที่ยว Kyoto กัน
ในรถไฟชินคันเซ็นนะครับ จะพาเราไป Kyoto
คงจะดีถ้ามีสักเพลงที่จะเขียนถึงเธอ
นั่งรถ JR ต่อไปยังสถานีอาราชิยาม่านะครับ เดินออกจากสถานีอาราชิยาม่ามานะครับ เราก็เดินมาต่อที่สถานี ซากาโทล็อกโค station เพื่อที่จะต่อรถไฟสายโรแมนติก ไม่ธรรมดานะครับ มีภาษาไทยด้วย
ใจเธอไม่ได้ ใจเปลี่ยนตัวเองก็ไม่ง่าย เพราะจะเปลี่ยนใครใครไม่ได้ เลยต้องปล่อยเธอเดินไปง่ายๆในความเดียวดาย ต้อง rock and roll lifestyle ใจที่ยากเย็นดังภูเขาที่ต้องปีน อีกการเวลาจะทำให้จางหายไปเป็นสีกางเกงยีน คู่รักทำไมต้องคลาดกัน เมื่อมาถึง
เรากำลังเดินเลาะทุ่งข้าวจากสถานีสุดท้ายของทางรถไฟสายโรแมนติกซากาโนะ Romantic Train เดี๋ยวเราเดินเลาะไปเรื่อยๆเพื่อที่จะกลับด้วยรถไฟ JR เพราะมันถูกกว่า แล้วก็กลับไปต้นทางเหมือนเดิม
เพราะฉันเปลี่ยนใครใครไม่ได้ เลยต้องปล่อยเธอเดินไปง่ายๆเพราะฉันเปลี่ยนใจเธอไม่ได้ จะให้เปลี่ยนตัวเองก็ไม่ง่าย เพราะฉันเปลี่ยนใครใครไม่ได้ เลยต้องหลอกตัวเองเมื่อสายด้วยความเดียวดาย ของ Rock and Roll Lifestyle
自分の役割がしっかり。
เพราะฉันเปลี่ยนใจเธอไม่ได้ จะให้เปลี่ยนตัวเองก็ไม่ง่าย เพราะฉันเปลี่ยนใครใครไม่ได้ เลยต้องปล่อยเธอเดินไปง่ายๆเพราะฉันเปลี่ยนใจเธอไม่ได้ จะให้เปลี่ยนตัวเองก็ไม่ง่าย เพราะฉันเปลี่ยนใครใครไม่
ทีนี้เดี๋ยวไปถึงปุ๊บ กลับเข้าโรงแรมล้างหน้าล้างตาใช่ป่ะ แล้วเราก็จะเดิน อันนี้นิชิกิมาร์เก็ต หรือที่ยังไม่หิวก็เดินนี่ไปถึงก็ได้ได้เป็นที่เดินเล่นซื้อของช้อปปิ้งอันนี้เป็นที่กิน เสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะเดิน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 ตรงนี้คือแม่น้ำคาโมะ ซึ่งตรงเนี้ยวัยรุ่นนิยมมานั่งกินเบียร์กันแล้วก็ละแวกนี้ก็จะมีร้านเหล้าเต็มไปหมดแต่ว่าถ้าไม่มีตังค์ก็ซื้อเบียร์ไปนั่งกินริมน้ำได้ เดี๋ยวเราจะทำอย่างนั้น ถึงแล้ว นั่งรถเมล์มาจะไปตลาดนิชิกิ แต่ไปทางไหนต่อไม่รู้ ตอนนี้เรามาถึงนิชิกิมาร์เก็ต หรือว่าเป็นแหล่งช้อปปิ้งแล้วก็มีอาหารขายพวกแบบ ไม่รู้นี่เขาเล่าให้ฟังนะ คือมีของกินจุ๊บจิ๊บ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 อย่างเงี้ยเดินกินตามทางได้ แล้วก็มีร้านอาหาร มีพวกซูชิ มีทาโกยากิ เดินกินเดินดูของไปเรื่อยๆได้ มันคงแบบเนี่ยเริ่มปิด คือเนี่ยคือปิดหมดแล้ว แล้วแบบ
มันเป็นตลาดสดมั้ง
ต้องมาวัน
ส่องเงาสะท้อนเป็นภาพที่งามนวลตากับแสงดวงตาของเธอส่องเป็นประกายยับวับวาวสักเพลินเมื่อยามเจอเธอโลกนี้ฉันดูสดใส ใจดวงเดียวเก็บมันเอาไว้นานๆไม่เคยมีใคร ยอมจะยอมสักทีเมื่อมาเจอเธอที่ใจดวงนี้ฉันมีแต่เธอ
นี่คือย่าน Ponto-chō เป็นย่านกินดื่มของคนที่นี่นะคะตรอกนี้ทั้งตรอกเนี่ยมันจะอยู่ขนานกับแม่น้ำโค ฮาโมะ โอ้เยอะแล้วเนี่ย จะซ้ายหรือจะขวา
เธอคงได้ฟัง
โฟยง ยงแก้ว
บอกให้เธอรู้ ให้มั่นใจ บอกว่ารัก รักเธอลาลาลา ลาลาลา
จบร้านแรกเดี๋ยวไปต่อร้านสอง ตามมาตามมาตามมา ตอนนี้2 ทุ่มละ ซูชิซูชิ
ราคาปกติ
นั่งกินเบียร์แก้วหนึ่งแล้วก็มาแล้ว
อร่อยที่สุดตั้งแต่มาถึงญี่ปุ่น ไข่หอยเม่น
ไม่ใช่อันข้าวหอยเม่น
ไม่ใช่ไข่หอยเม่น
เหมือน
ลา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  บอกให้เธอรู้ ให้มั่นใจ บอกว่ารัก
2,460 เยนต่อคน มีอาหาร
ไม่แต่ว่าสั่งอาหารไปเลยในตัว
คืออันเนี้ยก็ได้คนละอันเป็นสี่อันเขาสั่งนี้ไปแล้วหนึ่ง
จริงเหรอ
เออเป็นโต๊ะอ่ะ small small
อ่ะชีสเกะนะ
ลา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  บอกให้เธอรู้ ให้มั่นใจ บอกว่ารัก รักเธอลาลาลา ลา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  เพลงรักนี้ ฉันให้เธอ
เวลาเขาล้างเสร็จเขาไม่เช็ดมือกัน
When I saw her standing there.
เย็นเจี๊ยบเลย
มันเย็นแล้วไม่อร่อย
เย็นเจี๊ยบเลย